เข้าปึ๊บ ปึ๊บ ไป ตามไปตามมา เออ ไปเก้าเก้าลงเปลี่ยนไว้เก้า ไว้เก้าหมุนไปหลังหมุนไปหลังเขา ปึ๊บไปหมุนไปหลังเขาปึ๊บ ปึ๊บ ไปปึ๊บ เก้า เก้าปึ๊บ ไป ไป ไปปึ๊บ ไปหลังเขาเลยไปนำไป ยาวปึ๊บมา step สองคือเก้า มาเข้ามา ยิง ยิงหมุนหมุนกลางมือ ไป ยิง ยิงหมุนกลางมือ ปึ๊บยาว ช้าๆจะเปลี่ยนมือ นี่หมุนหมุนขวามา เข้ามา หมุนขวา หมุน ปึ๊บ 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 จากซ้าย แต่ว่า ใช่ หมุนหมุน หลังบางหลังบางกลางมือ ไป ไป ซ้อม step ขาตรงปึ๊บหนึ่ง ปึ๊บ สองปึ๊บ สามปึ๊บ สี่ ห้า ปึ๊บ หก ปึ๊บ เจ็ด แปด ปึ๊บ สองมือบนฟ้าไม่ต้องเด็กหนึ่งปึ๊บปึ๊บ ล้างมือออกมา เร็วล้างมือออกมาปึ๊บ ล้างมือออกมาปึ๊บปึ๊บ ลูกโยนหนึ่ง ลบ สอง สาม สี่ ย่อรอเลย ห้า หกสะบัดมือเจ็ด แปด เก้า 10เอาขึ้นแป้น ไปวิ่งมา จับหนึ่งสอง หนึ่งสองขึ้นหนึ่งสองสาม ยาว ไปซ้ายขวา ไปหนึ่งสองสามวิ่ง ปึ๊บจับ จับหนึ่งสองขึ้น ยิงมือบนยิงมือบน มือล่างอย่างนะไป วิ่งมาจับ หนึ่งสองสาม ที่ให้ติดแป้นเลยมาดู มาใจมา จับปึ๊บหนึ่งสองสาม ปั๊บ ฝั่งซ้ายลงฝั่งซ้าย ได้ไหม ปึ๊บ เนี่ยจับหนึ่งสองสามลากขึ้นแป้นเลย ยิงที่แป้น เอาใหม่ เริ่ม แครี่มา ปึ๊บแครี่ใกล้ๆหนึ่งสองสามยิงที่แป้นเอาใหม่ ขวาให้ลงเย็ดที่แป้น ไป ไปจับหนึ่งสองสามเย็ดแป้นสะบัดแป้น เดี๋ยวแบบนี้สะบัดแป้นสะบัดแป้น ไปสะบัดแป้นกลับมาใกล้ๆสะบัดแป้น เยี่ยมเห็นไหม ชุดลงกลาง ไปชุดเลย สะบัด มา นี่ค่ะเอามานี่ ตัวเนี่ยแล้วยิงเนี่ยว่าเนี่ย ใหม่ สะบัดมือเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะ ใหม่ สะบัดปลายนิ้วมือ ให้ปลายนิ้วมือมีแรงยืดแจกไป ไม่แรงไม่แรงสะบัดให้พอดี สะบัดให้พอดีก็ใหม่ ไม่แรงไม่แรงสะบัดพอดี ไม่แรงสะบัดให้พอดี ยิงชวบโดดชวบ ใกล้แล้วใหม่ยิงโดดยิงโดดโดดสะบัด นิดเดียว ใหม่สะบัดให้ลง นิดเดียวสะบัดอีกนิดนึง โดดโดด เดียวใหม่ยิง ไม่สะบัดแป้งไม่ชนแป้งสะบัดลงห่วง